รูปวงกลมที่มีความยาวรอบรูป 22 เซนติเมตรจะมีรัศมียาวกี่เซนติเมตรสำหรับโจทย์ข้อนี้เลยสิ่งที่น้องต้องรู้คือ สูตรการหาความยาวของเส้นรอบวงกลม สูตรคืออะไร ความยาวเส้นรอบรูปวงกลมเท่ากับ2 พาย r ความยาวเขาให้มาแล้วเนาะ ก็แทนในสูตรเลยเท่ากับ2พายพี่แทนเป็น22ส่วน7ส่วน r คือสิ่งที่เขาให้หาเนาะ จะทำให้2คูณ22ส่วน7หายไปต้องทำยังไง ก็แค่ย้ายเครื่องหมายเข้าไปคูณอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นการแก้สมการธรรมดา 2คูณอยู่ก็ย้ายไปหารถูกไหม22ส่วน7ถ้าทำให้22ส่วน7หายต้องทำไง ก็ต้องคูณ7ส่วน22ถูกไหมเท่ากับ r r เดียวเท่ากับ22ต่อ22 7หาร2ได้ 3.5 คำตอบข้อนี้คือ r เท่ากับ 3.5 เซนติเมตรครับ คือคำตอบ